ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MELLO Channel นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด สิบ วี สิบ ซึ่งไม่ได้เล่นนานมากแล้ว เป็นโหมดที่เราชอบมาก อ่ะ เริ่มเลย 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 เดี๋ยวดูที่ skill อุ้ยเรามี skill เราคนอัพยังไม่อัพยังไม่อัพตัวที่เราจะเล่น มันมีอยู่ละ ไปเลยจ้ะ ลุย ดูสีว่ามันจะนานไหม ก็มาผ่อนคลายบ้างเนาะ เล่นอะไรที่มันแบบกรุบกรีบกรุบกรีบ รอนานจุง ระหว่างที่รอตอนนี้ก็ขอฝาก อ้าว มาแล้วมาแล้ว ยังไม่ทันได้ฝากเลย ทุกคนกด มันรอนานนะ กดเลยจ้า กดเลย ใครอยากเติมเกม rov เนาะ เราก็แนะนำช่องนี้เลยจ้า Melo Top Up Melo Top Up นะจ๊ะ เติมเกมจ้ะ ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะได้เล่นแล้ว เล่นไรดี มีฮีโร่ตัวใหม่มาบ้างไหม อยากจะรู้ เขามีอัปเดตมาใหม่เลยเหรอ อืม อยู่เอ้ยมีคนเล่นอีลูเมียแล้ว น้องอลิสนะ จริงๆเราอยากเล่นเทลนะ อ่ะ เทลละกัน เพราะ skin เราสวยที่เราเล่นนะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ รอเลี้ยวไหมอ่ะ
神に愛され、神を愛そう。
โอ้ยลูกค้าเข้า ใครก็ได้ตอบลูกค้าที นะ เทลนี่แหละ
今度は私があなたを守るわ。
ฝั่งนู้นมีล็อกซี่ ไม่ชอบเลยอ่ะ นางก็จะมาลากเราไปอีกไหม รอเรียล ฝั่งเรานี่บอทหรือเปล่าเนี่ยเวลศูนย์อะ ยังไงก็ต้องได้บัฟอมตะบัฟเทพแล้วเราก็จะแบบยิงทุกคน ยิง ยิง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 เข้าไป ไปค่ะ เกิบแก้วพิสดารก่อนเลยไป จบ ซื้อของเยอะๆแล้วก็นี่ก่อนเลยไป ไปข้างบนหรอ
今回の中間テストも一番だったわ。簡単すぎ。
ก็ได้นะ แต่ตรงกลางเขาก็จะโบ๊ะบ๊ะมาเทิงกันก่อนอะเราไปเก็บเวลก่อนก็ได้ แบบอยู่สวยๆคนเดียวก่อน อุ๊ยเจออะไรเนี่ยวะ
こんにちは。私は学園弓道部のフルアナ。
วู้ยิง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 
趣味は弓道よ。
ตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วสอง แล้วจะเตะดีต่อยหนีเราเลย
スピードアップ。
อ้ามีคนเติมเกมจ้า เข้าช่อง Mello Topup อืมบอกแล้วว่า ช่องเรานี่คนเติมเยอะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะ โอ้ยโอ้ยฉันตายแน่ๆฉันตายแน่ๆฉันตายแน่ๆฉันต้องไม่รอดอืมโอ้ฉันรอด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 
了解。レンジアップ。
เข้ามาทำไมก่อน โอ้ยไฟลาด
あなたのいない世界なんて守る価値ないわ。
อืมต้องโดนแล้วล่ะช็อตเนี้ย
シューティングスター。
อืม ได้มาแล้วสองศพ อืม บังอาจมันร้ายกับแม่ ตุ่ม คุณเกี้ยว ไป
弓道のクラスに遅刻した人は罰として立ってなさい。
โอ้ตายกันละนาว ถ้าฉันอยู่จุดสูงสุดนี่ก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยนะ
レンジアップ。今回の中間テストも一番だったわ。簡単すぎ。一殺無双。
โอ้ย
みんなを
ตายจ้ะ
守れなく。
ไม่รอด ความสวย ตอนนี้แอดมินเรากำลังก็กำลังทำอ่านี่เห็นไหม
どんな日でも
ลูกค้าเลือกแพ็คแล้ว
訓練は気が抜けないわ。
ก็จะมีเติมทั้งวันนะ ก็เพราะว่าของมันได้ชัวร์แน่นอนไง คนก็เลยต้องมาเติมที่ Mello Topup Channel เติมได้ชัวร์ได้ถูกแล้วดี อืมยิงม่วมหมดเลย ไม่รู้ว่าวงของใคร
戦うのは構わない。足を引っ張らない。
เวลาโดนไฟนี่เราต้องยืนอยู่นิ่งๆนะ แล้วไฟล้านจะหาย
レンジャー
อย่าเดินเป็นอันขาด
あなたのいない世界に守る価値ないわ。
โอ้ย โอ้ยแข็ง โอ้ยฉันมีอารมณ์ทางเพศ แข็งเลยค่ะ เอาไฟไปติดเพื่อนตายไหมนะ โอ้ยยีนั่น ยีนั่นโดนไฟ ไฟครอก
An ally has been defeated.
ไปเดินไป คนสวยเราก็ต้องเดิน
こんにちは。
ไปอยู่กับน้องอลิส น้องอลิสมี
私は学園弓道部のケルアナ。趣味は
อลิสไปอันติเลยลูก
Has been defeated. Enemy double kill.
今回の中間テストも一番だった。
ไม่อยู่หรอ
いい気にならないで。
Double kill. Enemy ultimate. Enemy double kill. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
了解。レンジアップ。
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy bloodbath.
ยืนผิดตำแหน่ง
Shut down. An ally has been defeated.
สวยไม่มาก
An enemy has been defeated.
Enemy double kill.
โอ้ยตัวนี้เล่นเลิศ
Double kill. Enemy double kill. Triple kill.
どんな日でも
คืออะไร
訓練は気が抜けないわ。
เกิดอะไรกันขึ้น มีบล็อก การสื่อสารกันเกิดขึ้น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อ่ะเห็นไหมลูกค้าเลือกเป็นการโอนละ
Onslaught.
การเติมเงินช่อง Mello Topup Channel อ่ะ ไม่ยากเลย มีทั้งโอนแล้วก็ True Money Wallet เติมเข้าเติมเข้า Wallet เนาะ
一緒に戦うのは構わないけど、
เพียงเขาเลือกแล้วบอกแอดมิน แอดมินเขาก็จะจัดการเติมให้
足を引っ張らない。
An ally has been defeated. Bloodbath. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
あなたのいない世界を
Shut down. An ally has been defeated.
守る価値ないわ。
Dominating.
ใครตาย
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
หืม
Your team has destroyed a tower.
ฮายาเตะอยู่ตรงนี้
弓道のクラスに遅刻した人は罰として立ってなさい。
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
スピードアップ。
An ally has been defeated. Legendary! Shut down!
ขอเป็นดูดเลือดใหญ่ได้ไหม มังกรมาแล้ว
今回の中間テストも一番だったわ。簡単すぎ。
ยิงมังกรเร็ว โอ้ยเยอะจัด
Defeated.
みんな。
เพื่อนไม่มาช่วยอ่ะ
Legendary!
เห็นไหมลูกค้าส่งสลิปละ ลูกค้าโอน
An ally has been defeated.
เงินเข้า โอนแล้วครับ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการจากทางเรานะคะ
An enemy has been defeated. Legendary!
どんな日でも訓練は気が抜けな いわ。
An enemy has been defeated.
ใครได้ไฮยาเตะได้แน่ๆ
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Enemy double kill.
รอดไหมล่ะ ถ้าโดนลุมสองอ่ะ อูสาม
こんにちは。
ไฮยาเตะต้องมาช่วยแล้วล่ะ
私は学院弓道部のケルアナース。趣味は弓道よ。
An ally has been defeated.
อืม มีการเวทอ่ะ
Ultimate. Enemy double kill.
ออกอันนี้ไปหน่อยแล้ว กัน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวก็ออกตัดเลือด กันทาร่า
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
รำคาญอติลูเมียมากเอาจริงๆ
どんな日でも訓練は気が抜けないわ。
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
ไม่มั่นลูเมีย
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
シューティングスター。
You have been defeated.
เราเนี่ยมั่น มันเข้าไปใกล้เขาเกินไป
Your tower has been destroyed.
อ๋อทีมเราไม่ได้มังกรเลย คือยังไงอะโอ้ยลูเมียทีมเราแจกไปสิบแล้วค่ะ
An ally has been defeated.
น่าจะเป็นบอทหรืออะไรสักอย่าง
Enemy double kill.
ก็สนุกดีนะก็คลายเครียดอย่าไปคิดมากอืม
Enemy triple kill.
เป็นโหมดที่แบบว่า
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy quad kill. Shut down.
เดี๋ยวเอาไปสู้กับทาร่าหนึ่งโดนลงโทษกันไป
あなたのいない世界に。
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไปช่วยเพื่อนแวนไม่รอดค่ะฉันเห็นเธอนะหญิงโอ้ยโดนอะไรนิ่งไปเลย
Enemy double kill.
ตำนานเห็นเธอนะหญิงแล้วก็นิ่งไปเลย
Defeated.
เหลืออีกช่องเดียวเอาอะไรดีนี่เฟนริวทูธแล้วกันยิงแรงๆไปเลย
An ally has been defeated.
อุ้ยไฮเลเตะแรงมากดูดิ
An enemy has been defeated.
どんな日でも訓練は気が抜けないわ。
เราจะไปยิงทาร่า
レンジアップ。
An enemy has been defeated.
อืมนี่เราต้องมีของสู้กับนางเห็นไหม
Ally has been defeated.
スピードアップ。
An enemy has been defeated.
ยิงอะไรใส่มาใส่แม่ก่อน เดี๋ยวนะต้องโผล่ตรงนี้นี่เดี๋ยวนี้ไล่ไล่ไล่
Enemy legendary. Enemy double kill.
弓道の
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ออกไปหลายตัว
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
อู้เฮียเตะเกือบขีดนะจ๊ะ เกือบขีดนะจ๊ะเฮียเตะกับหอยโฮตาเตะเหมือนกันไหมอ่ะ
Enemy onslaught. Shut down.
レンジアップ。
Enemy legendary. An ally has been defeated.
อย่าเพิ่งรีบจบสิคะ
Kill.
สนุกด้วยกันก่อน อืมอืมเด้งไปหมด คือถ้าทีมออกแบบเนี่ยอย่างเนี้ยออกสองเนี้ย มันก็ไม่ไหวไหม ถูกไหม เออ
An ally has been defeated.
อะไรอย่างเนี้ยเนาะ
Enemy quad kill. An enemy has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
ขอบคุณนะจ๊ะ
An ally has been defeated.
ที่มารับชมเรา อืมก็สนุก แก้เครียด แต่อยากบอก RoV ว่าอย่าเอาบอทเข้ามาเยอะนะ มันหลุดเยอะเกิน อืม โอเคจ้ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะสวัสดีจ้า ฝากช่อง Mello Topup Channel ด้วยนะ